เออ ยำไหมยำไหมยำเอานี่ดีกว่า โอ้ย
เอาสักทีเถอะ
อะไรกันเนี่ยเอาได้ดีมามา
อ่า
จำได้ไหมครับเพลงที่เราจะเซอร์ไพรส์เด็กโข่งทั้งสองนะคะ อ่ะ หนึ่งสองสาม มา มาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอ ไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใด ฮัลโหลเสียงดังๆค่ะ
โอ้โห ไม่ร้องกันเลยอะ
เออเออ
ทำไมไม่ร้อง
นั่น
เออ
เออ
ไม่ร้องแบบนี้ไม่ต้องร้องเลย
เออ
เสียลม
นี่
เซ็งมาก
เออ
เอา เออเอาใหม่เอาใหม่เลยครูสั่งนำทีมร้องแล้วอะ
เอาใหม่ เออ
เอาเหรอ เอา
นั่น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 
อ๋ออะไรวะ
เออ อ่ะมีเนื้ออยู่ในมือป่ะครับ มีไหมฮะ มีนะอ่ะลองดูนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิมาฟังใหม่ก่อน
หนึ่ง ฮะ ฮะ
เห็นไหมบอกแล้วให้ฝึกซ้อมร้องกันมาไม่เชื่อ
มี มีพายุเข้าเมื่อกี้ เขาก็เฉียวเลย
แก้สถานการณ์ด่วน
แก้สถานการณ์อ้าปากกว้างๆค่ะเวลาร้องเพลงนะคะ หายใจลึกๆทางปากห้ามหายใจทางตูดนะคะ ปากโอ้ อา ขอเชิญต้อนรับสวนพลูคอรัส โอ้ my god อ่าโอเค ฮะ ตายแล้วมือประดาไม่เคยมีอ่ะ บี เอ็ม เนี่ยเอาปรบมือหน่อยต้อนรับเด็กๆหน่อย เป็นช่วงจัดขบวนนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลเป็นตัวอักษรนะครับ เออ ปรบมือ เออ นี่คือการไม่ได้เตรียมจริงๆ
นี่คือการด้นสดจริงๆ
อ๋อเหรอเหรอโอเค นี่นี่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ True Academy Fantasia ฮะ อ่าทุกท่านมีเนื้ออยู่แล้ว
อ่ะคราวนี้ต้องร้องดังๆนะคราวนี้ต้องร้องดังๆนะ
ไปยังลูก มา อยาก
เธอมารักกับฉัน
เอาไปแล้วมารักกับฉันตรงนี้ตรงนี้อ้าวฉันจะเก็บเธอไว้กับใจดังๆค่ะดังๆ
จะอยู่กับเธอ
เสมอ ไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ เพราะเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ข้างหลังดังๆข้างหลัง เออ อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป คู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจอ้าวถึงจริงๆเวลาที่ ว่าสอง ทุกเวลาดวงดาวไม่ยอมไม่พร้อม น้องมีแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป สุดท้ายอยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ปรบมือ และนี่ก็คือเรียลิตี้นักล่าฝันที่จะร่วมกันอยู่ในบ้านกว่าห้าร้อยชีวิต เอาไม่ใช่เหรอ ขอเสียงปรบมือให้เด็กๆโอ้โห สุดยอดเอาน้องมาถ่ายรูปหน่อยลูก นี่เขาพยายามเล่นมากเลยนะพวกแกสองคนเนี่ย ใช่ไหม เขาแกะเพลงใหม่เลยนะ น้องๆเขาน่ารักมาก ลูกเขาไม่กัดลูกหนูเข้ามาใกล้ๆ เขาหนักอ่าเขาหนัก มันดูไกลอ่ะห่างเหินอ่ะ ห่างเหินนะชิดๆหน่อยได้ไหมเด็กๆเออวางดีกว่าเออ หนูต้องกรี๊ดลูกนี่พี่เขาดาราดังมากเลยนะเนี่ยโอ้โห ได้เลยนี่จับเลยนี่กับตัวเนี่ยเป็นเพชรเป็นทองเลยเนี่ย เข้ามาใกล้ๆลูกเข้ามาใกล้ๆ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 เออเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเบียดเบียดกันเบียดเบียดกัน อ่ะชิดกันนิดนึงชิดกันรักน้องหน่อยสิสองคนนี้เข้าไปอีกเออ เออแล้วหน้าตีเออไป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 เออ ยิ้ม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 ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ เออ
ไบร์ทบังน้องอ่ะ
ทำไมดูมันตัวเท่ากันหมดเลย
อ้าว size mini mini
เออ
ไบร์ทบังน้องดูดิ
เหมือนดูเป็นหมู่บ้านสเมิร์ฟยังไงไม่รู้นะ
น้องน่าขย่งเลยอ่ะ
ไปลากกูปุ้มอีกคนหนึ่งใช่เลย
อ่าเดี๋ยว
เป็นแม่เสมอ
เดี๋ยวน้องๆยังอยู่ก่อนนะคะ
เออเดี๋ยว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 ถ่ายด้วย ให้อาต้อยถ่ายด้วย
พูดกันด้วยค่ะ
ไอ้ปุ้มปุ้มมาปุ้มมา แม่ย่ามาเร็วๆ โอ้ย
เยอะแยะ
ไปกลับบ้านได้แล้ว
อ่า
ไม่ใช่
ต่อไปนี้ก็ BrightAF9FC เป็นไงมั่งคะลูก
อ่ะสัมภาษณ์ไปเนส
อ่าพูดความรู้สึก